มนะครับ วันนี้ผมก็จะมา stream โดนยินนะครับผม ดวลดับ แปดสิบ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ดันเหี้ยอะไรเลยวันนี้วันนี้มันเซิร์ฟมันอัปเดตแล้วเนาะไม่ไม่ได้มาดันนะไปดันของหน่อย เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน ดัน quest ฝั่งซ้ายก่อน ไอ้เหี้ยที่กูเล่นล่าสุดแม่งก็ตอนเช้าอ่ะไอ้เหี้ยแต่กูไม่เข้ามาได้กดอะไรเลยไง แบบเข้าเฉยๆ เข้าเพื่ออะไร เข้าแล้วมาทำอะไร ทำไปเพื่อ ไปเอา quest หน่อย ปั๊บ ปั๊บปึ๊บ อ่ะกดนี้ได้ อืม ไม่กดผิดดิ <laughs> กดผิดชินมือ เอ่อ ปาร์ตี้ ไหนดูหน่อยซิปาร์ตี้ มีปาร์ตี้แบบเฟี้ยวๆป่ะครับ ไม่มีเลยเอาปาร์ตี้นี่ก็ได้อะกดไปเลย สีชมพู กดไลค์เพื่อนหน่อยกดไลค์ แล้วก็กดนี้ต่อ เอ้ากูลืมสลับเป็นโทนิก แล้วมันเปิดก่อนด้วย ใครมันจะมาปั้นราชาใต้ดินเหมือนกูเนี่ย ไม่มี อ๋อต่อไปก็ เอาบ้านต่อไปอีกหลังหนึ่งกดรับ และกดไลค์ให้เขาหน่อยใช่ ดันเจียนประจำวันจะ มอบครั้งสองไหม โอเค เอ่อดรจินนะมา กับ ต่อไปก็ใครก็ได้เจอใครกดหมด กดไลค์เพื่อน เอ้ยเดี๋ยววันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากซื้อไอ้นั่นอ่า ตัวตัวอาวุธอ่ะเดี๋ยวซื้อเล่นดีกว่า ความสัมพันธ์ของแท่งท็อปแบ็คโฮไทเกอร์ แทงท็อปแบ็คโฮกับแทงท็อปไทเกอร์ อะไร มันคืออะไรวะพี่น้องไหม ไม่ถูกเฉยเฮียกูก็ลืมแล้วเนี่ยเนี่ย อืม ชิวๆครับน่าจะอยู่อีกสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงแหละเฮียแม่งต้องดันแบบ ทีละอย่างทีทีละอย่างเลยไง สักพักหนึ่งเลยอ่ะ ว้าย ไอ้เหี้ยทีนี้มันก็มาดันตอนเย็นรอบเดียวเลยเหี้ย ไอ้กูโคตรอยากย้ายกิวเลยไอ้กิวกูมันแบบมันไม่มีใครเข้าเลยใช่ไหมแบบ ยังไงเดียเนี่ยมาดูกิวเนี่ยสิบสองแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแจนอันดับสามอ่ะสภาพ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูย้ายกิวดีกว่าแต่เดี๋ยวขอทำ quest ก่อนนะเดี๋ยวผมก็ย้ายนะ เดี๋ยวกูย้ายไปเกนเจนมันอ่านว่าเจนห้าใช่ไหมเดี๋ยวกูย้ายไปไอ้เหี้ย รอกูสักแป๊บนึงเอ้ยใครเพื่อนวะ อ่ะรับ โคตรอยากได้ย้ายกิวเลยอ่ะ เดี๋ยวแล้วกันนะ ขอทำ quest กิวก่อนกิวเนี่ยเผื่อเขาไม่รับผมไง ทีนี้ก็แย่เลย ไอ้เหี้ยกดไม่ทันไอ้เหี้ยเข้าใหม่กู โอ้ย ไอ้เหี้ยเครื่องกูมันกดแชร์ทีนี้มันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมันมันไม่ติดอ่ะมันต้องกดแบบเร็วๆเว้ยกดค้างไอ้กดแบบรอนานไม่ได้ <laughs> ลำบากจริงๆ ใครจะถามอะไรเนี่ยก็ถามมาได้นะครับแชทน่าจะขึ้นแล้วนะมั้งเนี่ย อ๋อจริงสิ ไอ้วันที่สิบของเมื่อวานเนี่ยผม stream ไปแล้วแต่ไอ้ ไอ้ stream มันติดลิขสิทธิ์โคตรเหี้ยไอ้เหี้ยกูลืมไอ้เหี้ยกูไปเปิด TikTok ใช่ไหมสรุปกูโดนลิขสิทธิ์เพลงเรียบร้อยเลย ไอ้เหี้ยแบบคลิปติดเหลืองเลยแบบเหลืองเลยแบบมันลงไม่ได้อะ จบเลยกู ก็ไม่ว่าช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้ก็ รวมทั้งสองวันแม่ง ก็เมื่อวานก็ไม่ค่อยมีอะไรอะนะก็แค่ได้ของม่วงมาชิ้นหนึ่ง แล้วเอาใส่ใครวะเอาใส่โซนิกหรือเปล่า ใช่เอาใส่โซนิกแหละ ไอ้เหี้ยเมื่อวานลง ป่องม่วงเท่าไหร่วะสามร้อยไหมสามร้อยสี่ร้อยหรือเปล่าไอ้เหี้ยของม่วงได้มาชิ้นหนึ่งก็ถือว่าดีนะอ่าใช่ได้ของม่วงมาชิ้นหนึ่งดีมาก อืม ไอ้เหี้ย ชิ้นเดียวเหี้ย เอ้ยไอ้เหี้ย quest นี้กูยังไม่ได้กดเลยเหรอวะ เหี้ยอะไรกูเนี่ย โอ้โหอย่างเกลือเหี้ยวันนี้อย่างเกลือเลยกู โอ้โห กูเพิ่มนี่เอา เอา เอา กดดูโฆษณาเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาพรุ่งนี้ก็ได้แต่ไอ้เหี้ยกล่องเหี้ยนี่ตอนเช้าเดี๋ยวค่อยมาดู ตอนตอน ใครก็ได้ครับลองพิมพ์ให้ผมดูหน่อยว่า YouTube มันจะเล่นผมอีกหรือเปล่าว่าแชทมันขึ้นหรือเปล่า พิมพ์ให้ผมดูหน่อยก็ได้พิมพ์อะไรมันก็ได้ อยากเทสหน่อยว่าแชทมันขึ้นหรือเปล่า โคตรง่อยวันนี้โคตรเกลือเลยปั๊บซ้ำครับเรียบร้อยกู เดี๋ยววันนี้เจอผมครับเดี๋ยวกูอัดพลังแม่งรอสักครู่ ยังไม่ได้เหี้ยยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย ไอ้แม่งตกจัดไอ้เหี้ยเมื่อวานนั่นแหละว่า top สี่สิบ สี่สิบเก้าไหมอ่าผมดันเต็มที่เลยได้สี่สิบเก้าเว้ย ก็ถือว่าดีเว้ยแต่ตอนนี้เหลือแปดสิบแล้วเหี้ย ก็ โอ้ยดันดันแล้วดันอีก ใครก็ได้ครับพิมพ์ให้ผมหน่อยดิครับผมอยากเช็คหน่อยว่ามัน ว่ามันขึ้นหรือเปล่าเช็ดอะ ไอ้เหี้ยไม่เหมือนเมื่อวานเนี่ยมันไม่ขึ้น กูต้องเปิดปิดใหม่หลายรอบกว่ามันจะขึ้นเว้ย ไม่รู้เป็นอะไร อ่า ไปทำ quest ครับ ทำ quest ชิวๆ กดไหนก็ได้กดไปเถอะ มันบอกสิบสองครั้งใช่ไหมครับกดสิบสองครั้ง โอเค สำรวจด่านนักกล้าหกครั้ง ไอ้กูกดผิด โอเคครบหกครั้งแล้ว หกสี่สิบเพชรท้าสู้บอสสามครั้งอันนี้เดี๋ยวผมกดให้หมดทุกอันเลยนะ อันนี้ก็ กดให้หมดเลย ไอ้เหี้ยกูอยากไปหกสิบไวๆแล้วเหี้ยมันจะได้กดแบบทั้งหมดได้ใช่ไหมแบบกดหมัดเดียวอะหมัดเดียวทั้งหมดได้ไอ้เหี้ยกูก็อยากได้เลย ก็ต้องดันเวลเรื่อยๆเนาะถ้าเวลหกสิบปุ๊บน่าจะสบายขึ้นนิดนึง อืม เรื่อยๆเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะจาก top แปดสิบจะขึ้นได้ top เท่าไหร่ดันแบบเต็มที่ ลองสักหน่อย สำเร็จภารกิจเสร็จไม่ทุยลิ้นพันไอ้เหี้ย สำเร็จภารกิจกิวไอ้เหี้ยลิ้นพันอีกแล้วกูสภาพ ลิ้นพันทุย ลิ้นพันไอ้เหี้ย เหี้ย โคตรง่อยเลย เดี๋ยวน่าจะผมน่าจะออกกิวนะผมไม่น่าอยู่กิวนี้แล้วนะอันดับมันตกแล้วอะครับผมไม่อยากอยู่ครับมันผมอยากอยู่แบบ top ๆเหมือนเขาบ้างอะ อย่ามาโทษผมนะครับผมขอโทษจริงๆ ผมผมก็อยาก top เหมือนคนอื่นบ้างครับ ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยเถอะครับ เดี๋ยวกูมอบของอะไรเสร็จเดี๋ยวกูไปไปขอเข้ากิวเลยเดี๋ยวกูออกกิวนี้เลย ไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วสัตว์กูไปละ แต่ก่อนไปก็เอาไปของให้เพื่อนหน่อยก็ได้เอา เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลย ในเป็นตัวอะไรที่ผมไม่ได้ จี โฟ ให้ไม่ได้บิทคิงเอาไป พวกกูก็ต้องปั่น จี โฟ เหมือนกันเอาไปเลยเพื่อน มีใครขออะไรบ้างครับเอาไปเลย มีใครขออีกอันไหมครับกูอยากให้มากเลยนี่อีกอันหนึ่งเนี่ย อ่ะ แค่นี้ อ๋อยังยังเหลือนี่ เน็ตกูค้าง โอ้โหไม่มีใครพิมพ์อะไรอะไรยิงนะเนี่ย อยากเทสเช็ดจริงๆไอ้เหี้ยโทรศัพท์อีกเครื่องก็ไม่ว่าง อันนี้เดี๋ยวกูต้องตีไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเลขเพชรกูอย่างสวยไอ้เหี้ยเอ้าเหี้ยไม่สวยแล้วสัตว์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หกหกหกสี่ตัวไอ้เหี้ย โคตรสวยแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วเหี้ยไปละเพชรกู ไหนดู damage ให้ชื่นใจในโซนิกมาเท่าไหร่ สามแสนห้า เอาเรื่อง ข้ามเลย ใน อันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกัน เรื่อยๆครับวันนี้ไม่มีอะไรให้ ให้ให้ดูนะครับเข้ามาเล่นให้ดูนี่แหละเออนั่นก็แค่นั้นแหละไอ้กูจะพูดวนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็แค่เล่นให้ดูครับเป็นแบบยังไงเดี๋ยว บันทึกการเดินทางแล้วกันอ่ะนับเป็นบันทึกการเดินทางที่กูลองเล่นวันพันแมนแบบจริงจัง มั้ง ไม่อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไอ้เหี้ยปกติกูเล่นวันพันแมนแบบ เล่นแป๊บเดียวเองไงเหี้ยอยู่ประมาณสักสามวันกูว่าลบทิ้งแล้วไอ้เหี้ย <laughs> โคตรง่อยไอ้เหี้ย แต่ตอนนี้ผมอยู่มาถึงวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเล่นวันพันแมนนานขนาดนี้ แต่รอบนี้ผมจะเอาสัก top ร้อยเลยไหมต่ำกว่า top ร้อยอ่า ใช่ใช่แต่มากกว่า top ร้อยก็ดีนะ ได้แต่อะไร top ห้าวะ ไหนมีอะไรกดอีกไหมไม่มีแล้วมั้งกิวหมดแล้วนะ กิวหมดแล้ว อ๋ออันนี้กูกดแล้วใช่ไหมกูกดแล้วเลย ดองไว้ครับดองไว้ครับ รอเลทอัพ นี่เวลอะไรแล้วห้าสิบเอ็ดไอ้ยขึ้นฮะใกล้ขึ้นห้าสองแล้วเหลือนิดเดียวเอง อ่า ดูก่อนดูชัวร์ก่อนเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดโอเคไม่เป็นไรกดได้กดข้ามไปเลย ไป เดี๋ยวโกต้องดูโฆษณาด้วยนะ อันนี้ก็ด้วย โอเคดูโฆษณาหน่อย ของโกก่อน ปิดเสียงไว้ เอ้าเอ้า อะไรวะน่ะ อะเอ้ามันเขียนอะไรอ่ะ เกิดเกิดอะไรขึ้นฉันมองไม่ทัน อะไรวะเนี่ยมันมันส่งมาแล้วมันลบ ยังงงเลยกู <laughs> ทำไปทำไม กระเป๋าที่โรงเรียนขายกี่บาทวะ ไอ้เหี้ยกูยังใช้กระเป๋าตอนมหนึ่งอยู่เลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปลี่ยน ไอ้กระเป๋าอันเดิมเนี่ยสภาพแม่งก็แบบ ยังไงดี ก็เออพอใช้งานได้ พอใช้นะคำว่าพอใช้งาน ได้อยู่นิดนึง ไอ้เหี้ยมึงก็ไปถามกูดิน้องมึง โอ้ย มันไม่มีแชทหรือแชทมันไม่ขึ้นหรือมันไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยวะ ฉันบอกเข้าใจ โอเค วิวห้าสองแล้ว ว้าว ไอ้เมนไม่ขึ้น ก็ผมว่าอยู่มันแปลกๆ ไอ้เหี้ย YouTube เล่นกูแล้วไอ้เหี้ยสภาพ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนั้น ไอเดี๋ยวผมไปนั่นนะเดี๋ยวผมไอ ลง stream แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นใหม่นะ ไอ้เหี้ย YouTube แม่งเล่นกูแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวนะ ขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว